หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าสหรัฐหนี้ท่วมสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ อยู่ที่ 34 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็เช้าวันนี้สื่อกอบไทม์ก็เลยมีบทวิเคราะห์มาฝากกันนะคะ เขาก็กังวลเรื่องของการชัตดาวน์งบประมาณของสหรัฐค่ะ ก็จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ กลางเดือนมกราคมก็จะครบดีลอีกแล้วค่ะ ที่ต่ออายุได้ทีละเดือนหนึ่ง2สัปดาห์เนี่ยนะคะ นี่ก็ใกล้จะครบอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เสี่ยงต่อภาวะชัตดาวน์มากๆเลย เมื่อชัตดาวน์บ่อยๆหนี้สูงบ่อยๆนะคะ ก็แน่นอนค่ะ กระทบถึงดอลลาร์แน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจีนเองก็มีความกังวลในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเวลานี้แหละค่ะ ปิโตรดอลลาร์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะ รัสเซีย จีน อินเดียนะคะ ก็หันมาค้าขายซาอุอิหร่านนะคะ ก็เริ่มเทดอลลาร์แล้วจากการขายน้ำมันขายพลังงานนะคะ ปิโตรดอลลาร์ก็จะไม่มีคนกลางอีกต่อไปค่ะ รวมทั้งความน่าเชื่อถือของตัวดอลลาร์เองนะคะ ส่งผลกระทบแน่ๆค่ะไบเดนเองนะคะ ตอนนี้ก็คะแนนไม่สู้ดีนะคะ ทรัมป์เองก็คะแนนนำขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมีโพลจากเช้าวันนี้จากสื่ออาทีด้วยว่าคนสหรัฐกำลังสงสัยแล้วค่ะว่าไบเดนมายังไงจับฉลากมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปรษณียบัตรในการหย่อนคะแนนเนี่ยอะไรยังไงกันแน่ เวลาเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างค่ะ พิสูจน์ผลงานนะคะ พิสูจน์ผลตัวเลขในคงคลังค่ะ พิสูจน์ผลน้ำมันในคงคลังนะคะ เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างเลย รวมทั้งบทบาทของสหรัฐในเวทีโลกที่ ทำอะไรบ้างนะคะในตะวันออกกลางค่ะ เข้าไปทำอะไรนะคะ แล้วก็บทบาทความน่าเชื่อถือของสหรัฐบนเวทีโลกด้วย เวลาจะเป็นตัวบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะค่ะจีนเองก็มีความวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของเศรษฐกิจของสหรัฐในเวลานี้ค่ะ ถึงแม้จะมีการตกแต่งตัวเลขนะคะ ตัวเลขคนว่างงาน ตัวเลขเศรษฐกิจ หรือตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จีนเนี่ยไม่ได้เน้นตัวเลขเลยค่ะ พุ่งเป้าไปที่ปากท้องเลยนะคะ ว่าขอให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตอยู่ดีกินดีนะคะ คนไร้บ้านไม่มีค่ะ ข้าวไฮบริดข้าวยักษ์นะคะ ได้ผลผลิตอย่างงดงามค่ะ NEV ของจีนนะคะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนได้อย่างดีค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะคะสำหรับ BYD แซงหน้าเทสลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยอดจำหน่าย ยอดส่งออกรถยนต์ของจีนเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ก็แซงหน้าแชมป์เดิมอย่างญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เวลาเป็นบทพิสูจน์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ โลกกำลังจะเปลี่ยนค่ะท่านผู้ชมค่ะสหรัฐเองนะคะ คงจะต้องการความสงบร่มเย็นนะคะ ในบ้านตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากริพับลิกันเดโมแครตหรือว่าทรัมป์นะคะ แล้วก็บทบาทของสหรัฐในฐานะตำรวจโลกบนเวทีโลกในเวลานี้ด้วยค่ะ ทางด้านของตะวันออกกลางนะคะ รัสเซียยูเครนค่ะ แล้วก็ไต้หวันอีกด้วยนะคะ ล่าสุดก็มีข่าวว่าส่งเพนทากอนไป ออกกำลังกายไปซ้อมออกกำลังกายนะคะ เล่นกีฬากันที่ไต้หวันด้วยล่ะค่ะ